พบกับผมอู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับวันนี้จะพามาชม เป็นตัวเล็กนะครับ เป็น สาลี่รถไถเดินตามนะครับหรือว่าเขาเรียกกันว่าพ่วงอีแท็กนะครับสเปคความยาวนะครับ จากคอถึงหางนะครับ จากคอถึงท้ายก็ 4 เมตรนะครับ ส่วนตัวกระบะทึบนี่ก็ กว้างที่ 120 นะครับ ยาวที่ 2 เมตรนะครับ สูงที่ 1 เมตรนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเครื่องมือนะครับ แล้วก็เป็นที่นั่งในตัวนะครับ เป็นที่นั่งในตัวนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูช่วงล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลากลึงนะครับ จะเป็นเพลากลึง เราจะดามด้วยเหล็กรางน้ำหน้า3นะครับ วิ่งตรงนะครับ แล้วก็จะดามหัวดามท้ายแบบนี้ให้นะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ อันนี้จะเป็นกระทะขอบ 14 นะครับ พามาชมรอบคันนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าจากทางร้อยเอ็ดนะครับ เป็นลูกค้าเก่าที่เคยสั่งพ่วงไปแล้วนะครับ ได้1 ปีละ เขาอยากได้เป็น พ่วงรถไถเดินตาม ทำให้สักคันหนึ่งนะครับ ทางนั้นเราก็จัดให้นะครับ เป็นลูกค้าเก่าที่เคยซื้อพ่วงไปแล้วนะครับ เบอร์โทรทางร้านก็ตามนี้เลยนะครับ 0623417441 นะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดด้านข้างให้ดูนะครับ นี่นะครับ จะเปิดลงได้แบบนี้3ด้านเลยนะครับ สามารถขนได้ทุกอย่างนะครับ อเนกประสงค์นะครับ ใช้งานง่ายเหมือนเดิมนะครับ ทางอู่เรานะครับ เสาตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กรางน้ำหน้า3นะครับ เหล็กรางน้ำหน้า3ฝังลงไปนะครับ ฝังไปกับรางน้ำหน้า3อีกทีนึงนะครับ วิ่งยาวตลอดทั้งเส้นนะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ เป็นเหล็กรางน้ำเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเหล็กรางน้ำเหมือนกันนะครับ สีก็รางน้ำทั้งชุดเลยนะครับ ยาวไปถึงคอเลยนะครับ คอก็จะประมาณนี้นะครับ ปรับได้ เดี๋ยวเราไปชมกันอีกทีตอนถึงบ้านลูกค้านะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าเก่านะครับ ที่เคยสั่งพ่วงเราไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ลูกค้าคันเคยสั่งพ่วงเราไปแล้วคันหนึ่งนะครับ แต่อยากได้พ่วงรถไถเดินตามอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ครับ คันนี้สเปคความยาวอยู่ที่ จากคอนะครับ ถึงหางมันก็ประมาณ 4 เมตรนะครับ ยาว 4 เมตร ถ้ากระบะก็อยู่ที่ กว้างอยู่ที่120 นะครับ ยาวที่ 2 เมตร คอกสูงที่ 60 เซนนะครับ เปิดได้รอบคันเหมือนเดิมครับ มาดูรอบๆนะครับ ขอบคุณลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าที่ติดตามรับชมนะครับ